น้อยคนรู้ที่แท้เป็นน้องสาวพระเอกคนนี้ เปิดบ้านพาย รินรดา นางเอกช่อง3ถูกโซเชียลแห่สงสัยแอบคบเจมมานอกจอรินรดาแก้วบัวสายจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากเอกละครเวทีศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แม้เธอจะเรียนมาทางด้านนี้ แต่เธอก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสปรากฏตัวในละครโทรทัศน์ กระทั่งได้มีโอกาสเข้ามาแคสที่ช่อง 3 และได้แสดงละครเรื่องแรก ตะวันยอแสง ผลงานละครดังเพียบ พิสูจน์ฝีมือทั้งร้ายและดี แม้หลายคนอาจจะรู้จักพายจากละครเรื่องเมียจำเป็น รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรก แต่จริงๆแล้วที่ผ่านมา เธอมีผลงานที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางการแสดงเรื่องแรก ตะวันยอแสง ระเริงไฟ ชาติเสือพันมังกร ซีรีส์ลูกผู้ชาย เขาวานให้หนูเป็นสายลับ ทุ่งเสน่หา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งละครเรื่องกงกรรม ซึ่งรับบทเป็นวันนา น้องสาวสุดที่รักของอาซอเรนู เธอยังมีพี่ชายแท้ๆหนึ่งคน ชื่อเค้กณัฐวัฒน์แก้วบัวสาย อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหม่ ฝีมือดีของช่อง3ที่มีผลงานละครดังหลายเรื่อง อาทิ มีเพียงรัก ซีรีส์ลูกผู้ชาย ด้ายแดง เล่บรรพกาล และอีก2เรื่องที่กำลังจะออกอากาศ ลากินนารี และให้รักพิพากษาด้วยนามสกุลแก้วบัวสาย อาจทำให้หลายคนคิดว่าพายต้องร้องเพลงเก่งแน่นอน แต่เจ้าตัวรีบส่ายหัวทันที เกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอเคยเปิดใจกับเราว่าคนส่วนใหญ่พอเห็นนามสกุลก็จะถามว่าเป็นอะไรกันร้องเพลงได้ไหมซึ่งจริงๆพายร้องไม่ได้นะ แต่คนก็จะคิดว่าตอนนี้เรียนการแสดงครั้งแรกก็มีคนพูดว่าโหนามสกุลแก้วบัวสายต้องเก่งมากแน่ๆกดดันเลยทีนี้ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งนะ หนูคิดว่ามันเป็นแค่นามสกุล เราทำได้ดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ตกเป็นกระแสข่าวเมาส์ข่าวซุบซิบร้อนฉ่าข้ามคืนสำหรับเจมมาว่าซุ่มกุบกิ๊กแอบคบกันกับนักแสดงสาวพาย รินรดาแก้วบัวสาย หรือวันนาน้องเรนูจากละครกรงกรรม เจมาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว แจ้งสถานะกับสาวพายเป็นเพียงพี่น้องเคยร่วมงานกันในละครเรื่องชาติเสือพันมังกรที่คนเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่เป็นเพราะตอนนี้มีผู้จัดการคนเดียวกันส่วนเรื่องหมวกคู่ที่ดูเหมือนกันนั้นซื้อมานานแล้วส่วนอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่หนุ่มเจมส์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตหลังทราบข่าวก็ได้โทรไปขอโทษขอโพยน้องพายมาแล้วยืนยันผู้จัดการไม่ได้ปิดกั้นหากจะคบใครขอให้เรารู้สึกโอเคกับคนนั้นถามว่าเปิดใจไหมตอนนี้ก็เปิดใจแต่เป็นคนคิดเยอะค่อยเป็นค่อยไป